ดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ Wheel of the Year หรือว่า Wheel of Fortune นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับกงล้อแห่งโชคชะตาไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับตอนนี้ชาวราศีพฤษภท่านคงอยู่เหมือนกับอาศัยโชคชะตาแล้วเหมือนกับเราต้องแบบปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาบางครั้งเนี่ยการกระทำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราทำลงไปเนี่ยมันก็เหมือนกับต่อไปเนี้ยเขาจะเป็นยังไงต่อไปความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปมันก็เหมือนกับการที่เราต้องพึ่งดวงชะตาอาศัยดวงชะตาหรือว่าอาศัยโชคชะตาแหละพอไพ่ Wheel of the Year ใบนี้เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเอามือจับที่กงล้อแล้วเหมือนกับเขาผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะตั้งแต่วัยเด็ก วัยชราวัยหนุ่มสาวอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยคนที่เหมือนกับค่อนข้างจะผ่านอะไรมาเยอะผ่านช่วงเวลาของความรักตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเป็นหนุ่มแล้วก็ผ่านเรื่องราวมาอะไรร้ายๆมาเยอะนะผมเรื่องทั้งดีทั้งเลวทั้งไม่ดีเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะเรื่องของความรักเราก็เหมือนกับต้องอาศัยเนี่ยให้มันเหมือนกับมันเป็นแล้วแต่มันจะเกิดแต่เวรแต่กรรมนะกันประมาณนั้นนะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่ King of Cup ไพ่ King of Cup ใบนี้เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับว่า มันเหมือนกับเขาเนี่ยดูแลเด็กๆนะผมมีความอบอุ่นน่ารักใจดีอบอุ่นดูเป็นคนที่เหมือนกับมีความน่าเข้าหาดูเหมือนกับคนที่น่าจะคบหาหรือว่าอยู่ด้วยแล้วเหมือนกับมีความสบายใจหรือสามารถดูแลช่วยเหลือเราได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเรารู้จักคนคนหนึ่งนะครับผมชาวราศีพฤษภที่รู้จักคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่นนะครับผมเป็นคนที่เหมือนกับว่า take care เอาใจใส่เราดีอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เรานึกถึงคนคนนั้นเลยเพราะฉะนั้นไพ่2ใบนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับดวงชะตาหรือโชคชะตาที่มันครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำให้เรารู้สึกเหมือนกับการเห็นใครสักคนหนึ่งในอดีตหรือว่าสิ่งที่มันผ่านพ้นมาเนี่ยว่าเราเคยรู้จักคนดีๆนะคนหนึ่งเลยเราเคยรู้จักเขาคนนี้เมื่อก่อนที่เป็นคนดีหรือว่าเขาคนเดิมเนี่ยนะผมเป็นคนดีกับเรามากเลยใส่ใจอบอุ่นน่ารักแล้วผมพร้อมจะดูแลพร้อมจะ take care เอาใจใส่นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่แปดถ้วย นะผม Eight of Cup ใบนี้เนี่ยเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาพยายามค้นหาคำตอบว่าอันไหนมันคือหนังสือที่มีตัวหนังสือบอกอยู่หรือว่าหนังสือที่มีคำตอบหรือหนังสือที่มีความรู้ให้เขาอ่านเขาพยายามหาความรู้หาคำตอบอยู่ว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงไม่เหมือนเดิมทำไมคนหนึ่งคนถึงเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นไพ่ King of Cup กับ Wheel of the Year บอกว่ามันทำให้เรานึกถึงโชคชะตาหรือกงล้อแห่งเวลาเนี่ยมันทำให้นึกถึงเหมือนกับเวลาที่มันผ่านพ้นมาว่าเขาเคยเป็นคนที่ดีนะเขาเคยเป็นคนที่ใส่ใจนะเขาเคยเป็นคนที่อบอุ่นนะเขาเคยเป็นคนที่ take care เอาใจใส่เรานะแต่ไพ่ใบนี้เหมือนกับแปดถ้วยนะผมเหมือนกับการที่เราต้องมานั่งค้นหาคำตอบว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันว่างเปล่าล่ะทำไมเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับแชทเขาหรือว่าการพูดคุยกันระหว่างความรู้สึกของเราสองคนเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนกับว่างเปล่ามันไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับผมไพ่แปดถ้วยหรือไพ่ Eight of Cups หมายถึงว่ามันเหมือนกับความรู้สึกที่ เราค่อนข้างจะค้นหาคำตอบว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงไปทำไมคนหนึ่งคนถึงเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับและไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The Justice นะครับไพ่ Justice ใบนี้เนี่ยก็เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขากำลังใส่รองเท้าอยู่แต่เขาก็เจ็บนะเพราะรองเท้าเนี้ยมันเหมือนกับใส่ไม่ได้อะแต่เขาชอบมันมากเลยมันสวยมากเลยแต่เขาก็พยายามจะใส่แต่เขาก็จะเหมือนกับจับที่เท้าตัวเองแล้วเหมือนกับเจ็บ นะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้บอกว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านคงรู้สึกเหมือนกับการทำดีอะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีพยายามอยากเอาคู่นี้รองเท้าคนดีเนี่ยกลับคืนมาพยายามเอาคนคนดีคนเดิมคนนี้กลับคืนมาหาเราคนที่เคยรักเราคนที่เคยใส่ใจเราเนี่ยกลับมาให้ได้แต่ยิ่งพยายามก็เหมือนกับการที่ผู้หญิงคนนี้พยายามใส่รองเท้าคู่ที่เขารักคู่ที่เขาชอบแต่เขาใส่ไปก็เจ็บ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับการที่เราใส่รองเท้าคู่นี้บางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะกับเรา นะครับผมมันอาจจะไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมหรือคู่ที่เราใส่แล้วมันไม่เจ็บนะครับแต่เรารักมันไปแล้วอะเราชอบมันไปแล้วอะเราก็เหมือนกับพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะใส่มันหรือครอบครองมันให้ได้หรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้เราบอกว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภและท่านเนี่ยคงรู้สึกถึงความรู้สึกว่าคนนี้เขาเป็นคู่เรานะคนนี้คือคนรักของเรานะคนนี้คือคนที่เราต้องการคือคนที่เหมือนกับเรารักเราทุ่มเทเราทนุถนอมมันอะเราเก็บเงินมาเพื่อจะต้องการที่จะซื้อมันก็เปรียบเสมือนกับความรักอะนะครับผมมันคือสิ่งที่เราอยากเลือกเราต้องการจะแต่งงานวางแผนอนาคตร่วมกันเราก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ครอบครองคนเดิมๆกลับคืนมาหรือว่าพยายามทำทุกอย่างให้คนดีคนเดิมคนนั้นเนี่ยคนที่เราเคยรักกันเนี่ยกลับมาหาเรานั่นเองพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The Lover ผมเลยคิดว่าคุณสองคนเนี่ยถามว่าความรักของเราสองคนเป็นยังไงบ้างคุณสองคนนะผมเหมือนกับคนที่จับมือกันแล้วก็เหมือนกับเลือกซื้อบ้านวางแผนอนาคตร่วมกัน The Lover ใบนี้คือเหมือนกับที่ผ่านมามันคือความรักจริงๆถ้าชาวราศีพฤษภถามว่าเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าเรารักเขาไหมนะไพ่ใบนี้บอกว่ามันคือ The Lover คุณสองคนเป็นคู่รักเป็นแฟนกันจริงๆที่ผ่านมามันก็คือความรักอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไพ่ The Lover ใบนี้ก็เหมือนกับคนรักของคุณกับคุณเนี่ยก็เหมือนกับวางแผนที่จะเป็นเนื้อคู่วางแผนที่จะสร้างอนาคตสร้างความฝันซื้อบ้านอยู่ด้วยกันหรือว่าพร้อมจะแต่งงานกันหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยจะมีชีวิตคู่กันไปแล้วก็ได้นะครับมันก็เป็นเสมือนกับคนที่รักกันเนี่ยนะครับคู่รักกันหรือว่าความรักที่มันยังคงอยู่ในความรู้สึกจริงๆนะครับผมที่ผ่านมานั้นไม่คือเรื่องจริงนั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Hangman นะครับ The Hangman ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดรักแล้วเนี่ยเราพยายามแล้วเจ็บแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับ The Hangman อะทำอะไรไม่ได้นอกจากเหมือนกับรอคอยอยู่แบบนี้นิ่งเฉยอยู่แบบนี้แหละเลือกที่จะเหมือนกับ รอคอยด้วยความทรมานรอคอยด้วยความคิดถึงว่ารอแบบนี้ดีกว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วเพราะฉะนั้น The Hangman เห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ทำหกสูงอยู่เห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับเจ็บนะทรมานนะแต่เขาก็ต้องทำทำเพราะอะไรเพราะว่าข้างๆเนี่ยเหมือนกับถ้าหล่นลงไปเนี่ยก็จะเจอเทียนหรือว่าเจออะไรที่มันแบบเจ็บตัวหรือว่าเสียใจนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ The Hangman ไม่ได้บอกว่าบางทีเนี่ยการที่ชาวราศีพฤษภรู้สึกแบบนี้เนี่ยคือการที่ทำอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วมันได้ความเจ็บปวดความเสียใจกลับคืนมาจนบางทีเราต้องสั่งให้ตัวเองเนี่ยหยุดสั่งให้ตัวเองพักสั่งให้ตัวเองเหมือนกับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะอย่าเพิ่งไปพยายามทำอะไรเพื่อเขานะอย่าทักเขาไปนะทักเขาไปเดี๋ยวเขาก็ไม่คุยกับเราอีกทักเขาไปเดี๋ยวเขาไม่สนใจเราอีกนะครับผมหรือว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาก็เหมือนกับเดินออกไปจากเราอีกไม่อยากกลับมาหาเราอีกไม่สนใจเราอีกนะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเราเลือกที่ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับและไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Four of Swords หรือไพ่สีดาบนั่นเองเห็นไหมครับผมว่าผมบอกแล้วข้อความที่ส่งไปเนี่ยก็เหมือนจะเห็นภาพของคนนึงเห็นไหมครับ เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาอยู่ในมืออยู่ก็เลยเหมือนกับจดหมายมากองตั้งหลังเนี่ยเยอะแยะเลยข้อความ SMS ขึ้นมาเต็มเลย หรือข้อความทางโซเชียลทางไลน์หรือว่าที่คุณส่งไปหาเขาเนี่ยเขาเหมือนกับคนที่นิ่งเฉยกับคุณไปหยุดพักกับคุณไปอยากจะหยุดพักอยากจะหยุดเลิกกับเราหรือห่างกันสักพักนั่นแหละไพ่สี่ดาบใบนี้คือเปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่เขาเหมือนกับคนที่ห่างไกลกับเราไปอ่ะไม่ค่อยสนใจเราเหมือนเคยส่งข้อความไปเขาก็ไม่อ่านส่งข้อความออกไปเหมือนกับเขาก็เหมือนกับอยากจะหยุดพักอยากจะห่างกับเราสักพักเพื่อที่จะเหมือนกับไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าไปหาคนอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้น The Hangman ใบนี้กับไพ่สี่ดาบใบนี้ว่า เรารู้สึกเหมือนความห่างไกลอ่ะนะครับผมความรู้สึกที่เหมือนกับเขาอยากจะให้เรากับเขาเนี่ยห่างกันสักพักโดยที่เขาอาจจะพูดหรือไม่พูดก็ได้นะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับการที่เราอยากจะรู้สึกถามเขาว่าห่างกันทำไมทำไมถึงไม่รักกันพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาหรือว่า Nine of Wands จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาจุดเทียนเนี่ยมาเรื่อยๆเลยพยายามค่อยๆสร้างความหวังให้กับตัวเองเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเราสองคนรักกันนี่เราสองคนเป็นแฟนกันนี่แต่ห่างกันทำไมล่ะทำไมถึงไม่รักกันห่างกันสักพักหรือว่าเลิกกันจริงๆกันแน่ห่างกันไปเพื่อที่จะเลิกห่างกันไปเพื่อจะลาหรือว่าห่างกันไปเพราะว่าไม่รักกันแล้วหรอไพ่ใบนี้คือเหมือนกับก้าวไม้เท้าเข้ามาบอกว่าคุณเองค่อนข้างจะเหมือนกับคิดถึงเขานะแต่ก็เห็นปัญหาหลายๆอย่างที่เราทำมาแหละนะผมเห็นปัญหาของกันและกันด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยผมเลยคิดว่าไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้เนี่ยมาบอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าคุณเองกับเขาเนี่ยก็คงมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงกันแหละนึกถึงกันบ้างแหละแต่ก็คงเหมือนกับยังเห็นปัญหาที่เราเคยทำกันไว้ทั้งคุณกับเขาเลยแหละผมไม่รู้ว่าใครทำอะไรปัญหาอะไรไว้แต่มันเป็นปัญหาที่เหมือนกับมันผ่านมาเยอะเรื่อยๆอย่างเงี้ยค้างคาแบบนี้แล้วก็ยังเห็นอยู่แบบนี้นะครับผมก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เลยมีความห่างกันเกิดขึ้นมาแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็มีไพ่สามถ้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมสามถ้วยใบนี้เห็นภาพของคน3คนเข้ามาบอกว่าตอนนี้เหมือนกับเขาไปให้ความสนใจกับสิ่งอื่นมากกว่าผมก็คิดว่าสิ่งเหตุสำคัญที่เขาเปลี่ยนไปหรือว่า เขาเลือกที่จะห่างกันไปห่างกับเราไปห่างกันสักพักเนี่ยที่เหมือนกับว่าจะเลิกกันเนี่ยก็เพราะว่าเขาไปเจอคนอื่นนั่นแหละไปให้ความสำคัญกับคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นเข้ามานั่นแหละนะครับผมในเมื่อความสุขของเราไม่ใช่แค่2คนกลายเป็นความสุขของ3คนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับ ในเมื่อความสุขของเขาไม่ใช่เราประมาณนั้นนะครับผมมันก็เหมือนกับกลายเป็นคนอื่นแล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไพ่3ถ้วยนี่เองนะครับ โอเคครับก็ดูไปหมดแล้วนะครับไพ่นี้ก็ดูไปแล้วก็มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงคุณบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกผมเป็นไพ่ของไพ่ The Sun เข้ามาผมก็คิดว่าตอนนี้ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างคนคนนี้เนี่ยเหมือนกับ The Sun ถ้าเขาไม่เจอปัญหา ถ้าเขาไม่เดือดร้อนถ้าเขา เรียกว่าอะไรถ้าเกิดเขาเห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่กลับหาคุณหรอกเพราะฉะนั้นไพ่ The Sun ใบนี้เลยบอกว่าเขารอการที่คุณเนี่ยจะไปขอโทษเขาก่อนนะชาวราศีพฤษภคุณต้องไปง้อเขาก่อนนะคุณต้องไปตามเขากลับมานะถ้าใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหาคนรักทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือว่ามีปัญหาที่เหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่า The Sun คุณต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาอะฝ่ายง้อหรือฝ่ายทักเขาไปก่อนหรือฝ่ายเพิ่มที่ต้องพูดคุยกับเขาด้วยความสบายใจก่อนหรือเคลียร์กันก่อนเรื่องความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันนะครับผมเขาอาจจะไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าเขาจะบอกว่าเขาไม่สนใจคุณหรือว่านิ่งเฉยกับคุณไป แต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือการที่คุณควรจะเข้าไปหาเขาก่อน ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้านะครับผม อัศวินถือไม้เท้าไปนี่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเจ็บ คุณก็ยังทนเนี่ยคุณเสียใจเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับผมว่าเขาเลือดออกที่ปากเนี่ยกากเลือดไปหมดแล้วไฟก็แผดเผาเขาแล้ว แต่เขาก็เหมือนกับคนที่ยังทนอยู่ยังยืนอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างคนรักของคุณราศีพฤษภเนี่ยมองว่าคุณทนได้ มองว่าคุณไม่เป็นอะไรไงเขาไม่รู้ว่าหัวใจของเราช้ำไปทั้งหัวใจแล้วเขารู้ว่าไม่รู้ว่าหัวใจของเราเจ็บไปทั้งหัวใจแล้ว เราร้องไห้แล้ว คนอื่นจะเห็นว่าเราแข็งแกร่งคนอื่นจะเห็นว่าเราไม่เป็นอะไร แต่ในใจเราอาจจะร้องไห้อยู่ก็ได้ไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับเขาเห็นคุณแข็งแกร่งอะเห็นคุณเจ็บเห็นคุณเสียใจคุณก็ยังยืนอยู่ได้ เขาเห็นคุณแบบนี้แหละเขาก็เลยคาดหวังว่าคุณต้องมาขอโทษมาง้อหรือเข้าหาเขาก่อนนะครับผมหรือทักเข้ามาก่อน ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขอดูไพ่2ใบพร้อมกันเลย เป็นไพ่ The World กับ Queen ถือเหรียญเข้ามา ผมก็คิดว่า The World กับ Queen ถือเหรียญใบนี้บอกว่ามันคือการที่เขาเนี่ยมองหาการเริ่มต้นใหม่ ไปหาความรักที่มันเหมือนกับขาวสะอาดสดใสกว่าเรานะครับ แต่เราเนี่ยกลับมีหัวใจเพื่ออยู่กับเขา เพราะฉะนั้นไพ่ Queen ถือเหรียญใบนี้กับ Queen of Pentacles ใบนี้เนี่ยมาบอกว่าเขาอาจจะมองว่าเออเขาเริ่มต้นใหม่ได้นะ เขามองหาสิ่งอื่นได้นะ แต่เขาคิดว่าคุณเนี่ยมองหาสิ่งอื่นไม่ได้ เขาคิดว่าคุณรักเขามาก เขาคิดว่าคุณจริงจัง และเขามองคุณแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาก็จะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่จริงจัง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอ่ะ เหมือนกับไพ่ Wheel of the Year เนี่ย คุณก็ยังมีหัวใจไว้ให้เขา คุณก็ยังรักแค่เขา เหมือนกับที่เขาคิดนั่นแหละ อันนี้คือความคิดของเขานะครับผม คุณอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแต่เขาคิดอย่างนั้นนะครับผม ก็มาดูไพ่ Oracle ให้กับชาวราศีพฤษภดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่เขียนว่า I want to be a queen นะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่า เห็นไหมครับ เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะ passing the test อย่าไปแคร์แล้วก็ freedom เห็นไหมครับ โอเค ก็อยากจะบอกให้คุณว่าเหมือนกับเราต้องมีความรู้สึกที่เราเป็นตัวของตัวเองนะ อิสระนะ อย่าไปคิดว่าเราเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงเหมือนกับเพื่อรอเพื่อรักเพื่ออยู่ที่ตรงนี้ อย่าไปให้เขาคิดแบบนั้นว่าเราเหมือนกับคนที่เป็นของตายหรือคนที่ไม่มีค่านะครับผม เป็นไพ่ขึ้นมาว่า I want to be a queen เราควรจะเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่เป็นราชินีมีสิทธิ์เลือก ผ่านบททดสอบตรงนี้ไปให้ได้ ก็คือการที่เหมือนกับเราผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจ ผ่านการที่มีน้ำตาไปให้ได้นะครับผมเจ็บไปทั้งหัวใจให้ได้นะครับผมผ่านการห่างกันสักพักไปให้ได้ โดยที่ไม่ต้องรอว่าห่างกันสักพักเนี่ยเธอจะกลับมาหรือไม่กลับ ห่างกันทำไมทำไมถึงไม่รักกันไม่ต้องไปรอนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเรามีค่ามากกว่าที่จะต้องมาเหมือนกับให้ใครสักคนมาบอกกับเราว่าห่างกันสักพักเถอะเพื่อที่จะไปรักคนอื่นมากกว่า ห่างกันสักพักเถอะเพื่อที่จะไปแคร์คนอื่นหรือไปรักคนอื่นหรือไปหาคนอื่นนะครับผมมากกว่าเรานั่นเองโอเคครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมสวัสดีครับ